สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้แบบโอ้ นี่นะคะ ปู่มุนีอ่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านครับ
เบอร์ไหนครับเนี่ย
ยังไม่ได้ยกมือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นเป็นไงนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหเจอกันครั้งแรกครับ
นะครับผมทำตามสัญญาแล้วเนาะนะครับแล้วก็พี่ๆFC นะครับต่างแดน ผมในนามตัวแทนของพี่น้องนะครับที่อยู่ต่างแดนเนาะที่ขอผมมา เมื่อเจอลุงพลปุ๊บให้ทำแทนพี่น้องที่อยู่ต่างแดนทุกคนด้วย ผมทำตามสัญญาแล้วนะ ไม่เอา
ป้าถ่ายไม่ทันก่อนไปครับผม
อันนี้ช่องของป้านะครับ อันนี้ช่องของป้า
โอ้ยไปกอดป้าไม่ได้นะ มันเป็นเล่น นะครับ นี่ครับโอ้โหเห็นไหมมายังไม่ได้พักเลยเห็นไหม นี่ฮะนะครับผมบอกไงครับ แล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับนะครับรักเหมือนกันกอดได้เลย
มองหน้าลุงด้วย
ครับผมบ้านอะไรนะย่าชิเนาะ ใช่ใช่ย่าอาชิ
ไม่ได้ไปพักที่นู่นเหรอโฮมสเตย์นู่นเหรอ
อ๋อไม่ครับผม เพราะว่าอยากไอ พี่ๆทุกคนเขาอยากให้อยู่กับย่าอาชินะครับ มันอยู่ใกล้ แล้วก็อย่างหนึ่งอะไรมันก็จะได้แบบประหยัด
มาถึงยังย่าที่มาถึงยัง
ยังไม่รู้เลย
นี่มาคนแต่เช้าย่าที่
อยู่ไหนนะ
เห็นบอกว่ามาทางอุดร
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เหรอ
แล้วถามแกบอกว่าน่าจะถึงไล่เรียกกัน โทรถามแกแล้ว
แม่ทุกคนก่อน
ไปแวะส่งแม่พี่เอ็ม
แล้วใครอยู่ต้อนรับที่นั่น
ครับ ที่ไหนที่สกลอ๋อก็มีแต่ FC
พ่ออาชีพใช่ไหมอยู่ที่บ้าน
พ่อที่
พ่ออาชีพกับ
แม่ที่
ไอ้ฝน
น่าจะใช่ใช่ วันนี้ก็มาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็นั่งรอรับนักข่าวได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ ต่อไปอย่างประเด็นแล้วก็ปัด ช่องไทยรัฐ นะครับไทยรัฐนี่ผมปัดเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้พี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ยได้มีส่วนร่วม นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือผมทำให้ดู ว่าสื่อเข้ามาหาเรานะครับ เรามีสิทธิ์ นะครับที่จะไม่พูดมีสิทธิ์ที่จะไม่เสนออะไรทั้งนั้นได้นะครับ เราก็คือถ้าอยากจะเสนอก็ต้องให้มีส่วนร่วมของพี่น้องยูทูบเบอร์ด้วย ไม่ใช่ว่าคุณรับคนนี้รับไม่ได้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นสังคมจะเข้าใจผิดอย่างวันนี้นะครับ ช่อง8นำเสนอนะครับมีงัดด้วยมีมวยด้วย ก็บอกได้นะ
อืม
เห็นไหมอันนี้คือเทคนิคนะครับคือเทคนิคในการเรียกแขกเนาะ ปู่มหามุนีท้างัดกับกิ้งกือใช่ไหม
ครับ
นี่ไงเห็นไหม
แล้ว
แล้วก็อะไรนะ
แล้วมาเจอไหม
ไม่เจอครับ
ไม่เจอ
ไม่เจอนะครับผมมาตั้งแต่เมื่อวานตอน6 โมง
อืมอืม
ไม่ได้เจอ นะครับ แล้วก็ ช่องของอมรินทร์นะครับก็ออกข่าวให้นะครับก็ถือว่าดีเนาะจุดยืนเราชัดเจนนะครับเราไม่ได้มาเข้าข้างสื่อเราไม่ได้มาเข้าข้างใครหรือลุงพลหรืออะไรแต่เราเข้ามาสมานฉันท์เนาะทำยังไงถึงจะให้พ่อปู่ปริจิตตะ
อืม ครับ
นะครับได้เป็นนะครับหน้าตาของจังหวัดมุกดาหาร นะครับเพราะลุงพลก็กล่าวชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ช่วงนี้คือผมพูดง่ายผมดูแล สร้างเสร็จเมื่อไหร่ คนที่จะเข้ามาดูแลก็คือ ผู้ใหญ่
ใช่
นะครับนี่คือหน้าตานี่คือสิ่งที่สังคมทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นหน้าตาและจะเป็นสิ่งที่มีแต่ความเจริญเข้ามาในหมู่บ้านกกอกและจังหวัดนะครับมุกดาหาร
ครับ
นะครับหน่วยงานทุกคนต้องเข้ามาอยู่แล้ว คุณจะมาอ้างว่า เพราะผลประโยชน์ทุบไม่ได้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าคุณคิดอย่างนั้นไง ว่าอะไรก็คือผลประโยชน์เพราะจิตใจของคุณที่เข้ามามันเป็นเพราะผลประโยชน์ คุณไม่ได้เข้ามาแบบด้วยคำว่ารัก
ครับ
ถ้าคุณเข้ามาแบบคำว่ารักคุณจะไม่พูดอย่างนี้ ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเรามาทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนอยู่ด้วยกันได้ไม่ว่าคุณจะดีคุณจะชั่วทุกคนมีผมก็มีคุณอยากจะดูด้านไหนของผมล่ะอยากดูด้านมืดผมไหมด้านมืดผมก็เยอะนะครับด้านสว่างผมก็มี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า เมื่อเกิดสิ่งที่ดีงามนะครับจากบุคคลคนหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่เกิดมาด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่าจะเรียกว่าเป็นกรรมก็ว่าได้จะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมก็ได้ แต่หลังวิบากกรรมนั้นมันย่อมสว่างไสวเสมอพระพุทธเจ้าก่อนที่จะบรรลุธรรมก็พบพญามารเยอะแยะ ทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะครับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ครอบครัวหมู่บ้านกกอกอยู่กันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ พวกเราทะเลาะกันพวกเราโกรธกันแป๊บเดียวเลิก ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ครั้งนี้มีบุคคลที่สามบุคคลนอกหมู่บ้าน นะครับเขามาพูดแค่ไม่กี่ประโยค แล้วเขาก็เดินจากไป แต่ความเจ็บช้ำน้ำใจความเครียดแค้นใจทุกสิ่งทุกอย่าง มันกำลังคืบคลานเข้ามาในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเรามีส่วนที่จะทำและที่จะถามว่า มิตรภาพ ครอบครัว ปู่ย่าตาทวดเราสร้างมา มันหายไปไหน ให้เลือกว่าจะเอาคนในหมู่บ้าน หรือจะเอาคนนอก สิ่งที่เขาเอานำเข้ามาในหมู่บ้านเรา ทำให้พวกเรานี้มีแต่น้ำตา มีแต่ความสูญเสีย และวันนี้ที่ปู่จะต้องลงมาเพราะอะไรเพราะเห็นว่ามันเกินขอบเขตแล้ว มันเริ่มจะบานปลายแล้ว ไอ้บุคคลที่สามมาถึงปุ๊บตูมไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับพูดแทนเจ้าหน้าที่หมด นะครับจะจับโจรก็จับไม่ได้แล้วเพราะอะไรโจรมันฉลาด นะโจรมันก็มีโทรศัพท์
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมถึงบอกว่าผมออกมาปกป้องทุกๆคนไม่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับทุกคนรู้จักผมอยู่แล้วนะครับพี่น้องบ้านกกอก ปกป้องพี่สื่อมวลชนทุกคนว่าถ้าพี่ยังไม่ปรับปรุงบุคลากรในการนำเสนอข่าว โดยการใช้ชี้นำให้บุคคลบุคคลหนึ่ง กลายเป็นบุคคลที่เป็นจำเลยของสังคม เพราะฉะนั้นนะครับ สังคมเราต้องเปลี่ยนระบบใหม่ นะครับให้มองเป็นกลางนะครับสื่อนำเสนอก็ไม่ต่างอะไรจากหนังถูกไหมครับแต่ถ้าคุณคิดว่า คุณเชื่อสื่อไม่เป็นไรนั่นคือสิทธิของคุณแต่ผมอยากให้คุณมาดูคลิปของยูทูบเบอร์เพราะเขาไลฟ์สดและเป็นคลิปเต็ม ไม่มีการตัดแต่งไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนะครับ ประชาชนทั้งประเทศสามารถที่จะเลือกชมนะครับมีสิทธิ์ที่จะเลือกวิเคราะห์ได้เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านคิดด้วยตัวของท่านเองเลยครับผมเป็นแค่ คนที่อยู่นอกหมู่บ้าน พูดเพื่อให้ทุกคนรักกัน ไม่มีมนุษย์บนโลกนี้ ที่จะสามารถตัดสินว่าคนนั้นเลวคนนี้ชั่วได้นะครับทุกคนมีความดีความชั่วอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ตรงเนี้ย ขอให้มันจบสิ้นได้ไหม อะไรที่เคลือบแคลงแหนงใจกันให้เรากลับมาจับเข่าคุยกันแบบพี่แบบน้องเหมือนกับปู่ย่าตาทวดเราได้ไหม อันไหนที่ยอมไม่ได้คนอย่างผมเนี่ยผิดไม่ผิดผมอยากให้มันจบผมขอโทษได้ไม่ผิดผมก็ขอโทษได้ นะครับเพราะอะไร เพราะเรารู้จักคำว่าเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขานะครับถ้าประชาชนทุกคนยืนอยู่อย่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่รัฐยืนอยู่ด้วยบทนี้อยู่แล้วนะครับบางทีเราถามว่าบางกลุ่มเราโกรธเจ้าหน้าที่รัฐว่าทำไมต้องไปรับเรื่องนะมันเป็นหน้าที่ของเขา นะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับให้พวกเราอย่าไปนะครับเขาด่าเรามาปล่อยด่าไปเลยด่าให้เต็มที่นะให้เขาด่าเลยแต่เราไม่จำเป็นที่ต้องทำแบบเขา ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงความคิดอย่างนั้นแบบเหมือนเขา